คือเข้าใจบางคนถามว่าทำไมถึงต้องมีคู่ชีวิต
จ้ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถบางเรื่องที่เราแบกเราไม่สามารถพูดกับหลานเราได้
ใช่
เราไม่สามารถพูดกับ
พูดกับเพื่อน
พ่อแม่หรือเพื่อนได้
อืม
เมื่อก่อนพี่ภูมิคือคนนั้น
ใช่
แต่ณวันนี้เรื่องลุกทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่เท่าเดิมนะมันเพิ่มขึ้น
อืม
ภาระหน้าที่ทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นแต่มันกลับ ไม่มีคนนั้นที่
อืม
คอยซับทั้งความรู้สึกทั้งเรื่องราวที่คอยแชร์กันอ่ะ ทีเนี้ยตรงนี้ที่หายไปอ่ะลูกทำกับมันยังไง
สิ่งที่หายไปคือแค่ไม่มีใครตอบกลับมา แต่ว่าเรายัง บอกเขาทุกวัน
เรายังคุย
อืมลูกใช้วิธีการแบบคุยกับเขาทุกวันในแอปที่เราคุยกันสองคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะมีแอปที่ชื่อ Between เราไม่ได้เล่น LINE กัน <laughs> เราเล่นแอปที่ชื่อ Between เนาะก็ยัง Between ไปหาเขาทุกๆวันว่าวันนี้เราทำอะไร บ้างอะไรเงี้ยมันไม่มีข้อความตอบกลับมาแต่ว่ามันเป็นการ